ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ชมพู่เปิดใจหลังคลอดน้องแอบิเกล เคลียร์ชัด ปิดอู่เลยหรือไม่ ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกสามไปเรียบร้อยแล้วสำหรับซุปตาตัวแม่ ชมพู่อารยา ครั้งนี้เธอได้เปิดใจครั้งแรก ถึงการคลอดลูกสาว น้องแอบิเกล และเคลียร์ชัดด้วยว่าจะเปิดหรือปิดอู่ ลูกคนที่สี่ ล่าสุดชมพู่อารยาก็ได้เปิดใจเล่าวินาทีหลังคลอดลูกสาวน้องแอบิเกลครั้งแรก โดยการวิดีโอคอลกับแอปทักษอรในรายการสามแซ่บ ซึ่งแน่นอนว่าชมพู่ก็บอกว่าทุกอย่างราบรื่นดี และยังแอบกระซิบว่าพ่อน็อตตื่นเต้นกับลูกสาวคนนี้มาก ชมพู่ได้พูดเปรียบเทียบลูกชายฝาแฝดสายฟ้าพายุ น้องสาวมีผมเยอะกว่าพี่ชายสองคนตอนเกิด ซึ่งผมมีประกายทองตรงปลาย และมีแววว่าจะกินแล้วนอน เลี้ยงง่าย ดูดนมเก่ง เมื่อถามว่าคุณพ่อน็อตวิสรุตเสียน้ำตาให้น้องแอบิเกลหรือไม่ ด้านแม่ชมบอกว่าไม่ขนาดนั้น แต่ดูตื่นเต้น เวลาลูกมากินนม เขาเดินมาดูตลอด รู้สึกเหมือนว่าเขาตื่นเต้นกว่าตอนแฝด ไม่รู้ทำไม ส่วนชื่อแอบิเกล พ่อน็อตเป็นคนคิด มันเป็นพายุที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบห้า และเป็นปีที่เราแต่งงานกัน และก็เป็นชื่อพายุ พอบวกเลขก็ลงตัวดี และชื่อเล่นก็จะเรียกว่าน้องเกล ซึ่งคำว่าเกล แปลว่าลมที่พัดแรง มันลงตัว และบางตำราก็แปลว่าความสุขของพ่อ เมื่อถูกถามว่าจะมีคนที่สี่ต่อเลยไหม แม่ชมก็รีบบอกทันทีว่า พอแล้ว พอแล้ว แม่ไม่ไหวแล้ว ตอนท้องแก่ทรมานมาก ก็เรียกได้ว่าชัดเจนเลยทีเดียวว่าครอบครัวนี้คงปิดอู่อยู่ที่ลูกสามคนครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ